วันนี้เป็นวันที่ 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ทั่วฟ้าเมืองไทย พุทธบริษัทสี่ทั่วโลก วันนี้อาตมาภาพเจ้าอธิการรุ่งศักดิ์พุทธศิโล เจ้าวาดแห่งวัดป่ามงคลธรรมมาถึงบ่อหิน แจ้งเรียกว่า บอกเจตจำนงจงใจกับพุทธบริษัทสี่สาธุชนคนดีทั้งหลายเราชาวพุทธทั่วฟ้าเมืองไทย ทั่วโลก วันนี้ ตัวพระอาจารย์เอง ตั้งจิตตั้งใจที่จะสร้าง สมเด็จองค์ปฐมบรมวงคตในปางลำพึง เหตุในการสร้างปางลำพึงนั้นตัวพระอาจารย์บวชในพ.ศ. 2537 เมื่อบวชมาแล้วเดินจงกรมภาวนาปฏิบัติธรรม จิตสงบจิตรวมที่ศาลาวัดป่าสันติกาวาส เมื่อจิตรวมจิตสงบและเห็นความสุขภายในใจมือนี้มันประสานเข้าหากันเอง มือนี้ประสานเข้าหากันเอง ไม่รู้ว่าเป็นความหมายว่าอะไรแต่ สะอื้นและสะอ่อนอ่อนซ้อนหัวใจเจ้าของ อยู่ต่อมาบวชมาก็มาศึกษาก็ได้รู้ว่าเป็นปางลำพึง วันนี้ก็เลยมา ตีฆ้องร้องเปล่า กับญาติพี่น้องวงวานลูกหลาน การเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นการเกิดที่ประเสริฐสุด เมื่อเกิดมาทั้งทีเอาดีให้มันได้แล้วก็ว่า มีความกตัญญูเครื่องหมายของคนดีในศาสนาพุทธก็คือความกตัญญู ความกตัญญู ความกตัญญูภาษาบ้านเฮาเฮ็ดเพียงตีนก็ได้เพียงตา ถ้าขาดความกตัญญูแล้วเฮ็ดเพียงตาก็บกลง เหลืออยู่เพียงตีนเฮ็ดเพียงตีนได้เพียงตาคันคนกตัญญู แต่ว่าคนไม่มีความกตัญญูเฮ็ดเพียงตาก็ได้เพียงตีนเพิ่นว่าเฮ็ดหลายก็ได้หน่อยถ้าขาดความกตัญญูแล้ว ฉะนั้นวันนี้แล้วตัวพระอาจารย์ได้มาถึงบ่อหินได้มาเห็นพระพุทธองค์ก็เกิดความเอิบอิ่มอบอุ่นชุ่มชื้นชุ่มเย็นเป็นสุข ฉะนั้นแล้วก็ มาเล่าอารมณ์และความรู้สึกดีๆที่มีต่อพ่อต่อแม่ต่อพี่ต่อน้อง เรียกว่าปางลำพึง ลำพึงถึงความดีตัวเรานี้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ลำพึงถึงความดีของบิดา มีพ่อคนหนึ่งมีแม่คนหนึ่งแบบนี้เห็นไหม ลำพึงถึงความดีของบิดามารดาบิดาเรามีความดีอย่างไรต่อเรา มารดามีความดีต่อเราอย่างไรเรารำพึงถึงแค่รำพึงถึงความดีที่ท่านมีต่อเราความรู้สึกตรงนี้ก็จะเฉลี่ยและเจือจาน และส่งเสริมและเติมแต่งให้จิตเราชุ่มชื้นชุ่มเย็นและเป็นสุขเกิดความเอิบอิ่มและอบอุ่นขึ้นมา รำพึงถึงความดีของลุงของป้าของน้าของอา รำพึงถึงความดีของพี่ของน้องรำพึงถึงความดีของเพื่อน รำพึง ถึงความดีของพ่อของแม่ของพี่ของน้องของวงวานของลูกหลาน เรียกว่าผู้ที่อยู่รอบข้างของเรายิ่งเรารำพึงได้มากขนาดไหนความกายเบาจิตเบามันก็จะเป็นปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นมาซึ่งมันเป็นมุทิตาธรรม เป็นมุทิตาธรรมเป็น อุเบกขาธรรมถ้าเรารำพึงได้ ฉะนั้น อาหารหล่อเลี้ยงจิตอาหารหล่อเลี้ยงใจที่เราจะรำพึง เรานั่งรำพึงอยู่คนเดียว แต่ทำไมเราเอิบอิ่มเราอบอุ่นอย่างตัวพระอาจารย์ในรำพึงถึงพระพุทธเจ้า ว่าเราเกิดมาเรายังมีบุญ มีวาสนามีบารมีและได้ออกมาบวชในพระศาสนาได้มาปฏิบัติธรรมตามคำสอนพระพุทธเจ้าตัวเราเองได้มาปฏิบัติธรรมตามคำสอนองค์ปู่บุญจันทร์กัมมโลหลวงตาสมัยอัตตมโน แล้วจิตเราสงบ สงบ เมื่อมีความสงบความสุขที่เกิดจากความสงบนั่นแหละท่านทั้งหลาย ว่าความสุขตรงนี้ มันยืนยงและคงกระพันพูดมานี้32 ปีที่ผ่านมาความสดชื่นเรียกว่าความแจ่มใสเรียกว่าความสบายความปลอดความโปร่งความโล่งความสบายตั้งแต่วันนั้นพ.ศ. 2537 จนถึงปัจจุบันการพ.ศ. 2568 ความรู้สึกตรงนี้ที่เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบนี้แหละที่เป็นบาทที่เป็นฐานเจริญสติสมาธิและปัญญา ชำระจิตชำระใจของตนบางเบาจากความยึดมั่นถือมั่นสุดท้ายปลายแดนเหลือที่จิตเหลือจิตอันผ่องแผ้วผ่องใส เหลือจิตอันเบาอันสบาย ก็เลยเป็นความรำพึงถึงพระพุทธเจ้ารำพึงถึงพุทธสาวกรำพึงถึงพุทธสาวิกาลำพึงถึงบิดามารดาลำพึงถึงปู่ย่า ตายายบรรพบุรุษพระราชามหากษัตริย์ผู้มีพระคุณ หรือว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเพื่อนพ้องน้องพี่วงวานลูกหลานเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่มีความดีต่อกัน ถึงว่าถึงสรรสร้างปางลำพึงตลอดถึงญาติพี่น้องวงวานลูกหลานพุทธบริษัทสี่ถ้าผู้ใดลำพึงถึงความดีได้แล้วก็ขอให้มาลำพึงร่วมกัน ลำพึงถึงความดีทั้งหลายแล้วรวมความลำพึงนั้นกลายมาเป็นพระพุทธรูปกลายมาเป็นพุทธปฏิมากรกลายมาเป็นพระพุทธเจ้าที่เป็นพระรูปโฉมของพระองค์ ตัวพระอาจารย์เลยมีเจตจำนงจงใจชักนำชักชวนญาติพี่น้องวงวานลูกหลานพุทธบริษัทสี่สาธุชนคนดีทั้งหลายทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมกันรำพึงถึงความดีของคนข้างเคียงของคนที่สูงสุดของคนที่สูงส่ง ของผู้ที่ นำพาเราออกจากโลกโลกีคือพระพุทธเจ้าคือพระสาวกสาวิกาตลอดถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายตลอดถึงความดีของลูกของเมียของครอบของครัวและของคนข้างเคียงตลอดถึงความดีของอากาศดินฟ้าอากาศดินน้ำลมไฟที่ทำให้ร่างกายเราเป็นความปกติ ฉะนั้นเรามารวมความรำพึงทั้งหลายเข้ามาสู่หัวใจ แต่ละท่านแต่ละคนต่างรำพึง มาเป็นปัจจัยเหล่านั้นรวบรวมกันเข้ามารวบรวมกันมาเป็นพระพุทธเจ้าปางลำพึง สมเด็จองค์ปฐมบรมวงศ์พจน์ปางลำพึงจะได้ระลึกนึกถึงมาคราใดกลายเป็นพุทธลำพึงกลายเป็นพุทธลำพึงเรียกว่าสาวกลำพึงสาวิกาลำพึงตัวข้าพเจ้านี้ก็ลำพึงถึงความดีแค่พวกเราระลึกนึกถึงความดีแล้วว่าลำพึงถึงความดีของเมียของผัวของลูกของคนข้างเคียงของบริษัทบริวารบ่าวไพร่ใจเรามันดีเรามันมีความสุขฉะนั้นแล้วเรามาร่วมมารวมความลำพึงเข้ามาสู่ใจแล้วมาปั้นอัตลักษณ์ความลำพึงที่ดีกลายมาเป็น พุทธลำพึงประจำจิตประจำใจ ก็ขอการกระทำบำเพ็ญในครั้งนี้ตลอดถึงการชักนำชักชวนญาติพี่น้องวงวานพุทธบริษัทสี่ใกล้ไกลสาธุชนคนดีทั้งหลายมาร่วมกันสละจตุปัจจัยมาร่วมกันปัจจัยออกจากอารมณ์ที่หนักหน่วงถ่วงหัวใจปัจจัยสู่ภพภูมิอันกายเบาจิตเบาปัจจัยออกจากรูปขันธ์ปัจจัยออกจากนามขันธ์ปัจจัยออกจาก อุปทานขันธ์ปัจจัยออกจาก ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆสุดท้ายปลายแดนใจ ก็เหมือนลมใจก็เหมือนอากาศ กลายเป็นกายเบาจิตเบาสุดท้ายปลายแดนด้วย ข้าพเจ้าตั้งเจตจำนงจงใจที่จะสรรสร้างพระพุทธเจ้าปางลำพึงนี้ ขอบุญนี้จนถึงแก่พ่อแม่พี่น้องวงวานลูกหลานพุทธบริษัทสี่สาธุชนคนดีทั้งหลายทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยจงได้รับอานิสงส์ขอความรำพึงขอความร่วมรำพึงกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆภาคส่วนทุกๆหมู่เหล่าทุก หน่วยงานราชการต่างๆช่วยกันรำพึงถึงความดีของคนข้างเคียง แล้วก็เพิ่มลีมิกเพิ่มความสูงขึ้นไปโดยลำดับลำดับลำดับจนถึงเห็นความดีของพ่อของแม่ของพี่ของน้องของเพื่อนของฝูงเห็นความดีของนายจ้างเห็นความดีของเจ้าของบริษัทเห็นความดีของเจ้าของแผ่นดินเห็นความดี ของ ผู้ที่เราถอดถอนเราออกจากภพจากชาติถอดถอนออกจากภพจากภูมิถอดถอนออกจากความยึดมั่นถือมั่นต่างๆออกจากใจ กลายเป็นพุทธลำพึงขอพุทธลำพึง จงประทับจงประดับจงประดิษฐานอยู่ในใจของเวไนยสัตว์ ของพุทธบริษัทสี่ของสาธุชนคนดีทั้งหลาย ก็ขอบุญตรงนี้จงจุนเจือและเกื้อกูลอุดหนุนค้ำชูดูแลให้จิตใจพ่อแม่พี่น้องพุทธบริษัทสี่สาธุชนคนดีทั้งหลาย ประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญทุกทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกภพทุกภูมิด้วยเถิด สาธุดังๆดังไม่พอ หยาดน้ำเลย ให้เทพบุตรเทวดาภูมิทุกภูมินั่นแหละยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอีโตทินังเปตานังอุปกาปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามานิโช ติระโสยถาสพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง โอ้เริ่มมีพลังแล้วเว้ย
สาธุ สาธุ